มาเก็บผักบุ้งกันนะจ๊ะ แต่ก็แวะดูไอ้อ้วนคอกแรก คอกละสองตัว คอกนี้สี่ คอกนี้สี่ นี่ก็ฮิปโป คอกนี้หนึ่งตัว ตาอ้วน ดูข้าวก่อน เอาไปใส่วะ เอาไก่ <laughs> ตกใจ มีไก่ เขียวไหมจ้าทุกคน โอ้ เขียวสวยดีแท้ หญ้าก็เขียวสวยดีแท้ จะเก็บผักบุ้งก่อนนะ มันจะมืดก่อน ยอดผักบุ้ง ยอดอ่อนๆ ไปผัด นี่คือยอดงามๆ ชาลีป้าบน ตืดๆๆ เยอะนะคะทุกคน ก็สิกินหยังแต่ละมื้อ ก็ผัดผักบุ้งนี่แหละจ้า บ้านนอก บ้านนอก ซุมเดอะแมนคันทรี ตาออมไปไหนล่ะ กลับบ้านดีกว่า น้ำในสระ เมือก่อนเด้ออ้วน เขามาทำถนนใหม่แล้วนะคะ เราจะให้ดูความศิวิไลซ์ของถนน โอ้ Road to กุดจาน ถนน ปูน เดี๋ยวจะตลาดยางคอนกรีตเท่านั้นแล้ว ลาจาลาจาปะวะเลย นานี่ปะวัน Real me, thank you. เดินทางไปด้วยกันนะคะทุกคน ค่ำมาแลงมากันจังซี่ล่ะจ้ะ แยกวัดใจนะคะ วัดใจว่าจะเบรกไม่เบรก แต่เบรก อ้าว พี่หมูไปกันอยู่